เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็สู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น Timeless นะคะ เรียกว่าเป็น Timeless ที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก เลยนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างหรือ กดตามสแตมป์มาหาใต้ description ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะอ่าก็วันนี้จะมาในหัวข้อที่ชื่อว่าอะไรจะเข้ามาหาคุณในเร็วนี้ก็คือแบบแล้วแต่ไพ่จะบอกอะค่ะแต่กิ่งฟ้าก็จะเขียนเอาไว้ตรง topic หน้าคลิปว่าเอองานเงินรักอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามีเรื่องอื่นที่ขึ้นมาก็จะบอกตามพลังงานที่กิ่งฟ้าสัมผัสได้จากไพ่ต่างๆนั่นเองนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเป็น general reading อยู่ดีนะคะทุกท่านต้องดูอย่างมีสตินะคะอย่านำไปงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าแต่ละคลิปที่กิ่งฟ้าทำกิ่งฟ้าทั้งตั้งใจทำมากนะคะแล้วก็ตั้งใจให้ทุกท่านอาจจะได้กำลังใจหรือข้อคิดต่างๆเล็กน้อยกลับไปนะคะอ่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอบคุณที่ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปด้วยนะคะตราบใดที่กิ่งฟ้ายังไหวก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะโอเคค่ะก็ถ้าท่านใดที่ต้องการปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้ามันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะกดเข้าไปกดคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะคุณสามารถปรับ speed ให้เร็วขึ้นหรือช้าลงก็ได้แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเป็นตัวเองมาโดยตลอดไม่สามารถปรับ speed ตัวเองได้นะคะถ้าปรับเดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนะคะฉะนั้น YouTube ปรับได้ก็ปรับเลยแต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือว่าความเร็วในการพูดแบบนี้ปกติไม่ต้องปรับใดๆใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือสามารถที่จะฟังเพลินๆต่อไปได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณอยากปรับก็ปรับได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าอะไรจะเข้ามาหาคุณในเร็วนี้นะคะงานเงินรักก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะเรามาเริ่มกันเลย ราศีกันย์ค่ะ concentration understanding perseverance พระแม่กาลี พระสรัสวดี พระศุกร์ พญาครุฑ Three of Swords, Ace of Cups, Five of Pentacles, Ace of Swords, Knight of Cups, Three of Pentacles, The Empress, Ten of Pentacles, The Chariot โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร ราศีกันย์ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ คือช่วงนี้เป็นคำเตือนก่อนแล้วกันนะคะ กิ่งฟ้าจะชอบมีคำเตือนก่อน เป็นการระวังระมัดระวังตัวนะคะ การใช้จ่ายตังของคุณต้องระวังนะคะ คือจริงๆจะบอกว่าช่วงนี้เงินของคุณ คือมันก็มีเข้ามาแหละ แต่มันเหมือนกับว่ามันมีเหตุที่ต้องใช้ออกไป ถ้ามองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ สมมติไอ้นู่นพังไอ้นี่เสีย เราต้องใช้จ่ายเพื่อแบบว่า เหมือนเป็นสิ่งที่จำเป็นละกันอะสิ่งที่จำเป็นค่าใช้จ่ายทั่วๆไปอะกิ่งฟ้ามองว่ามันก็ต้องใช้จ่ายแหละ แต่ถ้าอะไรที่แบบ อันนี้เตือนเฉยๆนะ ต้องลงทุนอะไรที่แบบ ใช้เงินก้อนโตอะค่ะ ไม่แนะนำเลยช่วงนี้ละเอาไปก่อนเลยละไปเลยแบบหลายๆเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าบอกเราเราจำเป็นจะต้องลงทุนอะต้องทำแล้วอะเราเองก็ก็ต้องวางแผนให้ดีอะค่ะ กิ่งฟ้าไม่สามารถช่วยคุณได้นะคะ ถ้าสมมติคุณไม่ไม่ไม่วางแผนนะคะ สิ่งที่กิ่งฟ้าช่วยได้คือกิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนสติว่า คุณวางแผนดูการเงินของคุณอ่าหรือแบบเพื่ออนาคตแล้วใช่ไหม ถ้าเราจะซื้อสมมติเฉยๆนะ จะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรที่แบบของชิ้นใหญ่อ่าถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราวางแผนอย่างดีแล้วเต็มที่เลยค่ะซื้อเลยนะคะ เป็นสิทธิ์ของคุณ เพราะว่าช่วงนี้จริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณเหมือนถ้ามองในแง่ที่ดีคือคุณมีผลประโยชน์ก้อนโตเข้ามานะ แต่ในเวลาเดียวกันถ้าสมมติเราไม่รอบคอบ เราไม่วางแผนอย่างดีกลายเป็นว่าเราใช้เงินก้อนโตแบบ แล้วแล้วเหมือนมันจะกลายเป็นว่าเราเองเหมือนไม่ได้วางแผนแล้วมันจะมีปัญหาการเงินเข้ามาในอนาคตได้ ไม่ได้บอกว่าจะต้องมีปัญหาการเงินทุกคนโอเคไหมอันนี้เป็นแค่คำเตือนฟังเป็นแนวทางเฉยๆไม่ใช่เอาไปกลัว ถ้ากลัวอย่าดูดวงนะคะ ดูแล้วต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงว่าเออจริงว่ะค่าใช้จ่ายตังช่วงนี้เราต้องระวังจริงๆ จะจับใช้ใช้สอยอะไรหรือว่าแบบเอ่อหรือว่าบางคนแบบว่าเออช่วงนี้เอฟของเยอะค่ะอาจารย์อย่างเงี้ยหรือ <laughs> อะไรที่มันไม่จำเป็นช่วงนี้อย่าใช้โอเคไหมเราเองต้องมีสติให้มากในการที่จะใช้ตาใช้จ่ายตังจะตัดเงินเอ่อหรือจะรูดบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือจะควักเงินออกจากกระเป๋าหนึบนิดนึงคือต้องงกนิดนึงในบางเรื่องนะคะโอเคไหมแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อถ้าสมมติคุณเพิ่งผิดหวังเพิ่งเสียใจจากอะไรมาเดี๋ยวสิ่งที่เราผิดหวังเสียใจเดี๋ยวมันก็จบสิ้นลงไม่เป็นไรนะคะกอดกอดแน่นๆเป็นกำลังใจนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องกลับมาโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเราสมมติเปรียบเปรยว่าสมมติเราเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจมาหรือว่าเฮ้ยเพิ่งผิดหวังจากบางเรื่องมาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่เป็นไรคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะกิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นคนเราที่แบบมาเจอเรื่องผิดหวังเจอเรื่องเสียใจเจอเรื่องที่ไม่เป็นอย่างใจ นั่นคือการที่เราได้รู้หรือได้เข้าใจว่ามนุษย์เรามันไม่มีความ perfect ค่ะ ถ้าเราจะเอา perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไม่มีจริงบนโลกค่ะ มันแบบมีชีวิตมีขึ้นลงเหมือน roller coaster เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายปะปนนะคะ นั่นคือชีวิตมนุษย์ที่เขาสร้างมาให้มีสีสันแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ยทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง แล้วพยายามอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเอง ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงของการช่วยเหลือ คือกิ่งฟ้าจะบอกเลยนะว่าช่วงนี้ถ้ามองในแง่ที่ดีอาจจะมีคนมาช่วยเหลือมา back up มาสนับสนุนเรา แต่ในเวลาเดียวกันถ้าเราไปต้องไปช่วยเหลือคนอื่น ถ้ามันเป็นหน้าที่ก็ต้องทำ แต่ถ้าเราช่วยเหลือคนอื่น สมมติให้ใครหยิบยืมตังไปเซ็นค้ำประกัน หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเหมือนมันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อะ ช่วยเหลือแล้วถ้าคุณเดือดร้อนมาไม่คุ้มนะคะอ่าฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณพิจารณาแล้วเออช่วยแล้วเดือดร้อนมีปัญหาก็จงปฏิเสธให้เป็น เรียนรู้ที่จะปฏิเสธให้เป็นนะคะ แล้วก็อย่าไปคลิกลิงก์แปลกมิจฉาชีพมันเยอะระวังมิจฉาชีพให้มากด้วยนะ ที่กิ่งฟ้าต้องเตือนบ่อยๆในหลายๆคลิปเพราะไพ่มันขึ้นมา คือแรงมากแม่คือคิดว่ามันไม่โดนบางทีบางคนก็โดนได้ เราไม่รู้ได้ ฉะนั้นเราต้องมีสติแล้วก็ห้ามห้ามโลภมากจะลาภจะหายนะคะ นี่คือเตือนเลยสำหรับราศีกันย์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางคนถ้าสมมติคุณจะลงทุนสมมติถ้าเราจะลงทุนแบบแบบแบบปลอดภัยอะค่ะคือไม่เดือดร้อนอะไรอาจจะแบบเป็นการแบบอาจจะฝากเงินในธนาคารหนึ่งปีสองปีสามปีแล้วแบบมันได้ดอกเบี้ยมาเลยอะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะมันมีหลากหลายบางคนอาจจะแบบเป็นการแบบทองลงปุ๊บซื้อทองโกยไว้แล้วค่อยขายตอนที่มันราคาขึ้นเป็นต้นนะคะแต่หลักๆอะไพ่มันเป็นแค่คำเตือนถ้าเราระวังไม่เกิดขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะแต่เขาอะจะเตือนแรงคือเรื่องเงินเรื่องทองมากกว่าเรื่องผลประโยชน์มากกว่านะคะอะเรื่องราวดีๆจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงพระแม่กาลีซุกขึ้นมาส่วนมากแล้วมันเป็นเหมือน เอ่อถ้าสมมติว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาส่วนมากแล้วมันเหมือนมีคนช่วยเหลือในการแก้ไขอะหรือว่ามันอาจจะแปลว่าปัญหาสยบสงบสยบทุกความเคลื่อนไหวคือจบสิ้นจบปัญหาสิ้นสุดปัญหาสิ้นสุดความอีลุงตุงนางและความวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณก็เป็นได้นะคะหรือว่าบางคนบอกเพิ่งจบโปรเจกต์นึงในเรื่องของการทำงานที่มันวุ่นวายมากเลยจ้ะตอนนี้ฉันกำลังเริ่มโปรเจกต์ใหม่อ่าฉะนั้นมาบอกมันเป็นการจบสิ้นลงและไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะแต่ช่วงนี้คุณมีฝีมือในเรื่องของการทำงานทำมาหากินหรือแม้กระทั่งเรียนค่อนข้างดีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆมันมีเข้ามาแล้วคุณต้องคว้าเอาไว้ช่วงนี้ในเรื่องของคำว่าเปิดรับโอกาสโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมันมีเข้ามานะคะแล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การจินตนาการเหมือนถ้าใครยิ่งทำอาชีพแบบออกแนวครีเอทีฟต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นนักเป็นศิลปินศิลปะอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาล หรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมพืชสวนไร่นานะคะต่างๆเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างดีนะคะหรือแม้กระทั่งใครที่มีแพลนที่จะไปเดินทางทำงานไปต่างประเทศเรียนหรือไปท่องเที่ยวดีค่ะดีค่ะชีพจรรองเท้าแล้วดีมากนะคะหรือว่ามีเหตุที่ต้องเดินทางในช่วงนี้นะคะหรืออาจจะเดินทางในระหว่างแบบประเทศไทยต่างแบบคนละจังหวัดอะไรเงี้ยก็เป็นได้ก็ดีนะคะแล้วก็ใครที่ทำงานพวกแนวแบบอย่างที่กิ่งฟ้าบอกครีเอทีฟอาจจะเป็นแบบนักแต่งเพลงหรือว่าเหมือน
การสร้างคอนเทนต์เป็น content creator ต่างๆ ต้องแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ช่วงนี้ดีดีดีมากๆเลยนะคะอาจจะมีคนมาว่าจ้างเราหรือว่าบางคนอาจจะมีรับจ็อบพิเศษได้เงินมาหลายทางก็เป็นได้นะคะ แต่ช่วงนี้คุณจะมี sense ที่ค่อนข้างแรง แต่กิ่งฟ้าพูดเสมอ sense ต้องเอาหลักความเป็นจริงและเหตุผลมาด้วย ไม่ใช่ sense อย่างเดียวแล้วบางทีจิตหลุดสติหลุดนะคะ บางคนคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษไม่ได้นะจ๊ะ เอาหลักความเป็นจริงกิ่งฟ้าไม่ชอบไปดูดวงแล้วงมงายนะคะ เพราะว่า คนเรายังไงก็คือมนุษย์อยู่ดี <laughs> นะคะ มันจะแบบไม่ใช่ยังไม่ได้แบบเนี่ยตรัสรู้หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เนาะ ฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นว่าช่วงเนี้ยคุณจะเข้าใจสัจธรรมชีวิตจะเข้าใจสิ่งต่างมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณเองจะมี sense ในการมองสิ่งต่างๆออกว่าคนไหนเราควรถอย คนไหนเราควรไปต่ออ่าหรือว่าต้องจัดการปัญหาอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราผ่านมามันสอนเราก็ได้ ช่วงนี้คุณคิดการใหญ่จริงๆด้วยเหมือนไพ่ perseverance ขึ้นมาเลยเนาะมันเหมือนคิดการใหญ่ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นแต่บางคนอาจจะบอกว่าเออออกจากงานประจำไปทำอาชีพเสริมอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักเป็นเจ้าของธุรกิจทำได้นะคะแต่ถ้าวางแผนดีๆปัญหาไม่เกิดหรอกแต่ถ้าวางแผนไม่ดีปัญหาเกิดได้ฉะนั้นคิดการใหญ่เป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องคิดในช่วงเวลาจังหวะที่เหมาะสมด้วยนะคะแล้ววางแผนให้ดีๆแค่นั้นเองดวงของคุณกำลังฟื้นฟูไปในทางที่ดีโหไพ่ขึ้นขนาดมาเลยอะทั้งมังกรทั้งนกฟีนิกซ์ขึ้นมาอุยตายยิ่งใหญ่อลังการช่วงนี้เหมือนแบบแบบแต่บางคนอาจจะบอกว่าใช้ของหรูหราหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เหมือนแบบให้อยากจะเต็ม <laughs> เหมือนแบบเป็นนักใจนักเลงสูงมากๆพอสมควรนะคะแล้วก็ช่วงนี้คือกิ่งฟ้าอยากให้คุณระมัดระวังเรื่องสุขภาพถ้าสมมติสมมติเฉยๆนะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนบอกว่าเอ้ยช่วงนี้รู้สึกน้ำหนักมันลงผิดปกติตรวจค่ะหรือบางคนน้ำหนักขึ้นผิดปกติไปตรวจพวกฮอร์โมนต่างๆนะคะให้ให้ดีๆนะคะหรือพวกไทรลงไทรอยด์ระวังให้มากนะคะแต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้ไพ่เขาจะขึ้นเตือนในเรื่องของอาหารการกินทุกชนิดหรือเกี่ยวกับเรื่องระบบลำไส้ระบบภายในที่มองไม่เห็นต่างๆด้วยเช่นเดียวกันที่ต้องระวังนะคะแล้วก็เรื่องพวกหัวใจเลือดเนี่ยค่ะก็ต้องระวังด้วยแล้วก็ระบบค่าสายตาปวดตาหรือว่าอาจจะเป็นแบบเนี่ยบริเวณตาแบบอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังให้มากนะคะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ถ้าคุณทำบุญอะไรแนะนำมากๆทำบุญอะไรที่อาจจะเป็นเหมือน บวชพระหรือสามเณรนะคะเป็นเจ้าภาพก็ได้แต่เจ้าภาพมันจะใช้เงินเยอะเอาแบบพอประมาณเท่าที่เราไหวก็คืออาจจะเป็นการร่วมบุญก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็ได้อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าทำบุญอะไรที่ถ้าที่ไหนมีการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบูรณะหรือสร้างเมรุเผาศพตามวัดร่วมบุญไปเลยนะคะทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายร่วมบุญไปเลยจะดีสำหรับตัวคุณนะคะหรือว่าถ้าเราบอกว่าเออต้องไปงานสีดำอ่ะก็ต้องร่วมบุญไปก็จะยิ่งดีช่วงนี้คุณจะมีไฟในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นหรือมีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วงนี้ขอให้คุณตรวจเช็คอ่าถ้าเรามีบริษัทของตัวเองก็ตรวจเช็คนิดนึงหรือว่าถ้าเราอ่าเรามีที่พักอาศัยของตัวเราเองอะไรเงี้ยที่เราเป็นเจ้าของอ่าหรือบ้านอะไรเงี้ยเรามาระวังพวกระบบน้ำระบบไฟในบ้านนิดนึงด้วยละกันหรืออาจจะแปลว่ามันมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายตังไปกับเรื่องการปรับปรุงซ่อมแซมหรือการเรโนเวทเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะไพ่ขึ้นเตือนอีกแล้วคนน่ากลัวกว่าผีอย่าไว้ใจอะไรมากร้อยเปอร์เซ็นต์คือทุกอย่างต้องเอะใจนิดนึงรอบคอบให้เยอะขึ้นเอกสารสัญญาผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทอง ระวังให้มากไพ่ขึ้นเตือนหลายรอบมากแน่ต้องเรียกคำนี้เลยนะช่วงนี้คุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาแต่เดี๋ยวมันจะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยแน่นอนนะคะเรื่องความรักคุณมีโอกาสเจอคู่บุญคู่บารมีค่อนข้างสูงนะคะจริงๆแล้วนะอืม จริงๆถ้าตัวเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองด้วยนะคะ เอ่ออีกหนึ่งอย่างที่เราจะสังเกตได้คือถ้าสมมติคนคนนี้เข้ามาในจังหวะที่คือคือเขาเรียกว่าเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมเหมือนเหมือนมาได้ทันเวลาพอดีหรือว่าแบบ มาในรูปแบบของการแบบตอนแรกมาช่วยเหลือไปไปมาเหมือนมันชนะใจซึ่งกันและกันเพราะว่าความดีแบบความดีของทั้งสองฝ่ายอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย พอไพ่มันขึ้นว่ามันจะมีบทพิสูจน์เกิดขึ้นมันเลยทำให้แบบว่ามันจะค่อยๆรักค่อยๆชอบกันไปเองนะคะเอาเป็นว่าความรักของคุณเหมือนกำลังจะไปได้ดีแต่ถ้าคุณมีคู่แล้วแล้วคบกับคนที่มันไม่ใช่หรือกำลังพูดคุยยังไม่ชัดเจนกันเลยแต่แบบคนที่มันไม่ใช่ในเร็ววันนี้มันจะตัดตัดออกเหมือนแบบตัดออกไปเลยแต่ถ้าใช่ยังไงก็ได้ไปต่อไม่ต้องห่วงคุณสังเกตได้ใน สองถึงสาม เดือนนี้นะคะอืมแล้วก็แต่ถ้าคนที่มันไม่ดีหรือแบบมาสร้างภาพลวงตามาแบบประหนึ่งว่าทำเป็นดีนู่นนี่เดี๋ยวธาตุแท้มันจะเผยออกมาในไม่ช้านี้อ่ะภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้โดยประมาณหลังจากที่คุณดูคลิปนี้แล้วนะคะเอาเป็นว่า ถ้ายังไงได้ไปต่อมันก็จะได้ไปต่อถ้าไม่ก็คือไม่แหละนะคะแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้นะคะไพ่ขึ้นดวงอาทิตย์เหมือนไพ่เดอะซันคือความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์หรือว่าคุณเองจะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกมีไฟในการทำสิ่งต่างมากขึ้นแต่ช่วงนี้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคุณมีฝีมือในการทำสิ่งต่างแล้วความรักจริงๆก็อาจจะแบบมีคนมาแบบจีบมาชอบคุณรู้สึกดีกับเรานะคะหรือเราเข้าไปจีบใครก็ให้ความสนใจเรากลับก็เป็นได้นะคะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือคนต่างที่ต่างถิ่นแต่เป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณเองนะคะจะเหมือนแสวงหาความสำเร็จกล้าคิดกล้าทำให้โอกาสตัวเองในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นหรือว่ากำลังตั้งใจเหมือน concentrate ทำอะไรบางอย่างมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจเพียรพยายามมาโดยตลอดอะค่ะเดี๋ยวยังไงมันก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณในไม่ช้านี้แน่นอนนะคะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยแล้วก็ขอให้คุณสู้ต่อไปเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะทั้งตัวคุณและกิ่งฟ้านะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้แล้วก็ขออนุญาตนะคะฝากเล็กๆน้อยๆนะคะร้านมัทฉะของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะชื่อร้านว่า Card Up Cups ตอนนี้นะคะมีแต่ Delivery อย่างเดียวนะคะยังไม่มีหน้าร้านนะจ๊ะถ้าใครที่อยู่ละแวกนี้หรือใกล้เคียงกันก็สามารถกดเข้ามาได้นะคะหรือเข้ามาดูเมนูกันก่อนได้มีมัทฉะมีโกโก้แล้วก็มีนมสตรอเบอรี่นะคะยังไงก็แวะเวียนมาดูกันได้นะคะหลายๆท่านเข้ามาอุดหนุนกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าต้องขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะคาร์คัพของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ